อาณาจักรละโว้เกิดขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโว้หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน คำว่าละโว้นั้นสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าละวะ ซึ่งมาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าน้ำ เนื่องจากอาณาจักรละโว้ตั้งอยู่บริเวณที่มีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลผ่าน คือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก ทำให้อาณาจักรละโว้มีความสมบูรณ์ ชาวเมืองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการติดต่อค้าขายกับต่างเมือง เช่น อินเดียและจีน
เดิมอาณาจักรละโว้มีคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ต่อมาได้รับความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์จากกัมพูชา และพุทธศาสนานิกายมหายานจากทิศใต้ ทำให้ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก คติความเชื่อทั้งศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนานิกายมหายานมารวมกัน ทำให้อาณาจักรละโว้เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีศิลปะวัฒนธรรมตามความเชื่อของทั้งสองศาสนา หลักฐานที่พบจากสถาปัตยกรรมและประติมากรรมในอาณาจักรนี้ เช่น พระปรางค์สามยอด เทวรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เป็นต้น
การล่มสลายของอาณาจักรละโว้ เกิดจากการขยายอิทธิพลของอาณาจักรขอม หลังช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ทำให้อาณาจักรละโว้มีความสำคัญน้อยลง จนถึงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด การค้าขายระหว่างอาณาจักรละโว้กับจีนเจริญรุ่งเรือง แต่ในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทำให้อาณาจักรละโว้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา ทำให้อาณาจักรละโว้สิ้นสุดลงในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด